คลิปนี้ก๊อฟสรุปเส้นทางเชียงใหม่ปายบ้านรักไทย แบบ 3 วัน 2 คืน 10โมง20ครับเริ่มเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่มุ่งหน้าสู่ปาย เที่ยง 20 ถึงจุดชมวิวรักจังกม 58 บ่ายโมงครับแวะจุดชมวิวดอยกิ่วลม say hello กับดอยหลวงเชียงดาว บ่าย2โมงครึ่งถึงร้านลาบที่อร่อยที่สุดในโลก ร้านของหมวดเดชครับ ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ปายนะ บ่าย3โมงครึ่งครับแวะเข้าที่พัก B2 ปาย 18นาฬิกา30นาทีครับออกไปเดินเที่ยวที่ตลาดถนนคนเดินปายตี5เดินทางออกจากปาย ถึงบ้านจาโบตอน7โมงเช้าแวะชมพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดนี้ แวะกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา จิบกาแฟที่ร้านเด็กดอยคอฟฟี่ แล้วขับรถไปต่อกันที่แม่ฮ่องสอน 10 โมงแวะเที่ยวสะพานบุญสู่ตองเป้ 11 โมงขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมู 11 โมงครึ่งแวะร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหอม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นที่เนี่ยอร่อยมาก เที่ยง 20 แวะร้านคาเฟ่ Little Good Thing บ่าย2โมง40 ครับเราเข้าสู่บ้านรักไทย เอากระเป๋าเข้าที่พักไร่ชาเฉินฟงรีสอร์ท5โมงครึ่งเช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าชั่วโมงละ100 บาท ออกไปเที่ยวรอบๆบ้านรักไทย6โมงครึ่งนั่งชมวิวพร้อมกับสั่งอาหารกินชิลๆที่บ้านรักไทยครับ วิวดีมาก ตื่นเช้าครับ6โมงครึ่งออกไปถ่ายรูปเล่นที่บ้านรักไทยครับ บอกได้เลยว่าบรรยากาศเนี่ยสวยมากๆ พอ7โมงครึ่งครับ พระอาทิตย์ออกพ้นเขาบรรยากาศยิ่งสวยเข้าไปอีก8โมงครึ่งกินข้าวของที่พักครับ8โมง50ออกเดินทางจากบ้านรักไทยสู่ปางอุ๋ง9โมง20เดินทางถึงปางอุ๋งแวะถ่ายรูปชิวๆกับบรรยากาศและสะพานตรงนี้คือสวยมาก ขับรถยาวๆกลับสู่เชียงใหม่ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง